งานของห้องสีแดงเนี่ยครับก็จะมีลักษณะเฉพาะอยู่ที่แตกต่างไปจากห้องอื่นนะครับเพราะนั้นเวลาที่เราจะดูว่างานของเราทำยังไงเนี่ยนะครับก็ให้มาดูที่หน้าปกตรงนี้หน้าปกแดงๆที่เป็นห้องมนุษย์แดงเนี่ยเป็นหลักนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปที่เนื้องานเลยเพราะว่านักเขียนเราพูดถึงเยอะแล้วนะครับก่อนอื่นเลยแหละก็คือว่าให้เรา จับกลุ่มกันประมาณ สามถึงหก คนผมกำหนดไว้ สามถึงหก คนแต่อย่างไรก็ตามถ้าเรามีกลุ่มเดิมอยู่แล้วนะมาจากมิติอื่นน่ะก็สามารถยึดตามกลุ่มเดิมได้ นะครับไม่ว่าจะมีอยู่กี่คนก็ตามนะสมมุติว่ากลุ่มเดิมเนี่ยเรามีอยู่เกินเกินหกคนอ่ะเจ็ดคนแปดคนเนี้ย ก็ใช้เจ็ดคนแปดคนนั่นแหละนะครับไม่เป็นไรถ้าสมมุติว่า ทำงานเข้าขากันดีอ่ะไม่มีปัญหาอะไรก็ยึดตามเดิมได้นะครับหลังจากที่มีกลุ่มแล้วเนี่ยให้ตั้งชื่อกลุ่มของเราเป็นชื่อนักเขียนอ่ะจะเป็นนักเขียนชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นนักเขียนในอดีตหรือปัจจุบันก็ได้นะครับแล้วชื่อนักเขียนเนี่ยก็ให้เราเอามาใส่ไว้ในแผ่นแผ่นนี้ครับ ผมเห็นนักศึกษาเนี่ย ทำแผ่นนี้มาจากมิติอื่นกันแล้วนะเราก็ใช้แผ่นเดิมก็ได้ครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะครับเปลี่ยนชื่อกลุ่มแล้วก็เปลี่ยนคำอธิบายไปก็ได้นะครับก็องค์ประกอบของแผ่นนี้ที่ทำเนี่ยไม่ต้องมาส่งเข้าไลน์กลุ่มไม่ต้องอะไรนะครับอันนี้เอาไว้ไปแปะในงานไว้แปะในงานของพวกเราแผ่นท้ายๆนะครับจะออกแบบยังไงก็ได้ตามอิสระนะครับผมไม่ได้จำกัดวิธีการหรือว่าไม่ได้จำกัดรูปลักษณ์ออกมาเลยนะครับก็คืออยากจะทำแบบไหนก็ได้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็ตามแต่นะผมแค่ทำเป็นไกด์เป็นให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆว่า ขอให้มันมีองค์ประกอบก็คือว่าเป็นชื่อสมาชิกแล้วก็รหัสของแต่ละคนแล้วก็รูปภาพของแต่ละคนขึ้นมาแค่นั้นเองครับแล้วก็ชื่อกลุ่มแล้วก็บอกเรื่องราวไปว่าเราจะนำเสนองานนำเสนอวรรณกรรมเรื่องอะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าไอ้วรรณกรรม ที่พวกเราต้อง present น่ะวรรณกรรมในดวงใจอะไรเนี่ยมันจะมีรายละเอียดในการทำงานเป็นยังไงนะครับอันนี้ผม พูดในส่วนของรายชื่อสมาชิกการการทำใบแสดงรายชื่อสมาชิกก่อนเพราะว่าเรามีโอกาสเจอกันน้อยมากถ้าผมไม่เห็นไม่เห็นรายชื่อพวกนี้นะครับใครไม่อยู่ในรายชื่อพวกนี้ผมจะไม่รู้เลยนะครับผมจะไม่ไม่มีโอกาสที่จะไปไถ่ถามหรือว่าให้คะแนนพวกเขาได้เลยนะครับในส่วนของงานกลุ่มเนี่ยนะครับลักษณะของงานกลุ่มมันเป็นแบบนี้เป็นงานกลุ่มประจำเทอมเนี้ยชื่อว่าวรรณกรรมในดวงใจอันนี้ชื่อหัวข้องานคือวรรณกรรมในดวงใจนะครับลักษณะของงานมันเป็นยังไงนะครับเรื่องของการแบ่งกลุ่มพูดไปแล้วนะครับเรื่องการทำแผ่นรายชื่อสมาชิกก็พูดไปแล้วนะครับวิธีการก็คือให้แต่ละกลุ่มเนี่ยไปเลือกวรรณกรรมในดวงใจมาเรื่องนึงเรื่องอะไรก็ได้ไม่ใช่ที่อยู่ในรายชื่อใน e-learning นะกิจกรรมเมื่อกี้เนี่ยต้องไปเลือกมาจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งใน e-learning แต่ว่าวรรณกรรมในดวงใจเนี่ยไม่ต้องนะครับวรรณกรรมในดวงใจเนี่ยเอาเรื่องไหนก็ได้ในโลกใบนี้ที่เราชอบอ่ะที่เราชอบในดวงใจเราอ่ะแล้วในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีงานเขียนในดวงใจแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็เลือกมาสักเรื่องนึงอ่ะตกลงกันในกลุ่มว่าจะเอาเรื่องไหนมาเอามาเรื่องนึงแล้วก็เอาเรื่องนี้มา present หน้าชั้นเรียนในสัปดาห์หน้าก็คือ present ผ่าน Microsoft Teams เนี่ยแหละครับ present ออนไลน์เนี่ยแหละวรรณกรรมที่เลือกมาเนี่ยจะเป็นนวนิยายนะครับหรือว่าเรื่องสั้นหรือว่าสารคดี หรือกวีนิพนธ์หรือบทละครก็ได้นะครับแล้วแต่พวกเราเลยแล้วก็เอาใบนี้ไปไว้ในแผ่นท้ายๆนะครับห้องมนุษย์แดงเนี่ยวันนำเสนองานคือพุธหน้านะครับสี่พฤษภาซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นฉัตรมงคลอ่ะแต่เราก็บอกไปแล้วว่าเราไม่มีเวลาเหลือแล้วเราก็เลยจำเป็นต้องยึดตามเดิมไปคะแนนเนี่ยก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนในกลุ่มเนี่ยผมไม่รู้ว่าแต่ละคนใครทำมากทำน้อยแหละถือว่ารับผิดชอบร่วมกันเนาะเพราะนั้นคะแนนก็จะได้เท่ากันทุกคนนะครับ แล้วก็การนำเสนองานเนี่ย ก็ให้ทำเป็น PowerPoint หรือจะเป็น Canva ก็ได้หลังจากที่ที่ present ไปแล้วเนี่ยก็ให้เอางานเนี้ยมาส่งในกล่องส่งงานทาง e-learning จำนวนความยาวก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ แปดถึงสิบ หน้าโดยประมาณการนำเสนอก็อยู่ที่ประมาณเนี่ย เจ็ดถึงแปด นาทีเนี่ยจนถึง สิบ นาทีโดยประมาณนะครับเมื่อ present ไปแล้วนะครับให้มาส่งในกล่องส่งงานทาง e-learning เนี่ยนะครับจะเป็นไฟล์ PowerPoint ไปเลยหรือว่าเป็น Canva ไปเลยหรือเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับเข้ามา e-learning มิติวรรณกรรมเราจะเห็นว่าจะมีกล่องอยู่ด้านบนนะครับนี่นะครับกล่องส่งงานมิติวรรณกรรมหัวข้อวรรณกรรมในดวงใจแล้วก็คลิกส่งตรงนี้แหละแต่ว่าแต่ละห้องก็จะมีรายละเอียดไม่เหมือนกันเราก็มาสนใจห้องเราเนาะห้องมนุษย์แดงนะครับแล้วก็คือจบครับจบลงตรงนั้นเลยนะครับคราวนี้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยในระหว่างที่เพื่อนกลุ่มเราเนี่ยกำลัง present กันอยู่เนี่ยจะมาพูดกี่คนก็ได้นะครับหมายถึงว่าสมมุติว่ามีหกคนจะพูดสองคนก็ได้สามคนก็ได้นะครับผมไม่จำกัดว่าจะต้องพูดครบทุกคนจะพูดกี่คนก็ได้เพียงแต่ว่าทุกคนอ่ะจะต้องมาอยู่ด้วยมีเจ็ดคนก็ต้องมาเจ็ดคนอ่ะถ้าสมมติว่าติดธุระสำคัญจริงๆน่ะแจ้งบอกได้แต่ว่าจะต้องให้เพื่อนรับรู้ก่อนด้วยนะนะครับก่อนที่จะมาบอกผมนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ควรใส่มาในงานถามว่าจะต้องมีอะไรบ้างล่ะก็จะต้องมีพวกนี้ครับหลักๆก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเป็นงานชื่อเรื่องอะไรใครแต่งนะครับเป็นงานประเภทไหนงานแนวไหนอ่ะอันนี้มันเป็นบทละครพูดคำฉันนะอันนี้มันเป็นนวนิยายขนาดยาวนะอันนี้มันเป็นลักษณะเรื่องสั้นนะเราต้องบอกได้นะครับใครเป็นคนแต่งนะครับถ้ารู้ว่าเขาแต่งมาเมื่อไหร่อ่ะเผยแพร่เมื่อไหร่ในช่องทางไหนได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาเท่าที่รู้นะครับแล้วก็สรุปเรื่องย่อๆมานะครับเล่าเรื่องย่อๆคร่าวๆให้คนที่ไม่เคยอ่านอ่ะฟังแล้วรู้เรื่องอ่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นประมาณไหน แล้วเราคิดว่างานชิ้นนี้มีคุณภาพดีหรือเปล่าที่คิดแบบนั้นเพราะอะไรไม่ต้องไปตามนี้เป๊ะๆนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างมานะว่าให้เราได้เห็นภาพว่าการ present คร่าวๆเนี่ยภาพรวมมันเป็นประมาณนี้เราจะอาจจะมีหัวข้อครบตามนี้เลยหรือว่าอาจจะมีแค่บางหัวข้อก็ได้นะครับหรือว่าจะมีหัวข้อนอกเหนือไปจากนี้ก็ได้ให้เราออกแบบมาว่าเราคิดว่าเรื่องไหนมันสำคัญนะครับเรื่องไหนมันสำคัญ แต่ว่าหลักๆแล้วคือเราต้องเล่าเรื่องนี้ได้นะครับเรารู้ว่าตัวละครคืออะไร ใครแต่งเรื่องราวเป็นยังไงแล้วเมื่ออ่านจบแล้วเราได้อะไรจากเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีจะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ยังไงนะครับได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะครับต้องมีความคิดเป็นของตัวเองด้วยว่าไม่ใช่ว่าเล่าเรื่องจบแล้วคือจบจบไปเลยเฉยๆเอาแล้วคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะคุณต้องบอกด้วยนะครับพยายามที่จะวิจารณ์เท่าที่จะคิดออกมานะครับพยายามที่จะตีความพยายามที่จะวิจารณ์มาถ้ามันเป็นเรื่องที่เราชอบจริงๆเป็นวรรณกรรมในดวงใจจริงๆเราต้องมีความเห็นกับมันอยู่แล้วแหละถ้าเราไม่มีความเห็นเลยแสดงเราเราไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่อ่ะเราเฉยๆอ่ะข้อมูลตรงนี้อย่าลืมบอกแหล่งอ้างอิงมาด้วยนะนะครับแหล่งอ้างอิงเราไปหยิบยกข้อมูล ของใครเข้ามาเนี่ยจากหนังสือจากเว็บไซต์บทความตำราไหนเนี่ยใส่แหล่งอ้างอิงมาด้วยอย่าอย่าไปขโมยข้อมูลอ่ะอย่ายกมาเพียวๆแล้วมาเอาเอาถือว่ามาเป็นของตัวเองนะครับในส่วนของตรงข้างล่างนี้ผมบอกไปแล้วเนาะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้บอกนะครับวรรณกรรมเนี่ยจะต้องไม่ซ้ำเรื่องกันนะไม่ซ้ำเรื่องกันก็คือใครเลือกก่อนได้ก่อนถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าซ้ำหรือไม่ซ้ำก็คือว่าหลังจากที่หมดคาบเรียนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสร้างโน้ตเอาไว้นะครับสร้างโน้ตเอาไว้ในไลน์กลุ่มเพื่อให้พวกเราได้มาคอมเมนต์ต่อใต้โน้ตนั้นน่ะว่าอันนี้คือกลุ่มนี้นะนะครับให้ลงชื่อว่ารายชื่อสมาชิกในกลุ่มอ่ะมีใครบ้างนะครับมีอยู่กี่คนใครบ้าง แล้วก็เลือกวรรณกรรมเรื่องอะไรแล้วก็บอกมาด้วยว่าจะขอ present เป็นกลุ่มลำดับที่เท่าไหร่เพื่อที่ทำให้เพื่อนที่มาข้างหลังเนี่ยสามารถเช็คได้ว่าใครลงไปแล้วนะครับเขาจะได้ไม่เลือกวรรณกรรมซ้ำกันแล้วก็เขาจะได้รู้ได้ว่าลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมีคนเลือกไปแล้วหรือยังเขาได้ลงตัวเลขถูกว่าเขาจะลงลำดับที่เท่าไหร่คราวนี้ถ้าผมไปดูในโน้ตแล้วเนี่ยนักศึกษาได้กำหนดตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่มาเนี่ยไม่ครบอย่างเช่นขอลงลำดับที่หนึ่งแล้วก็กระโดดมาลำดับที่สี่นะครับแล้วก็มาห้ามาหกแต่ว่าสอง สามไม่มีใครลงเนี่ยผมก็จะเลือกตามเลขที่ก็คือให้พวกเราอาสาเองอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีใครอาสามาลงตามลำดับเลขเหล่านั้นแล้วผมก็จะไล่จิ้มมาตามรหัสนะครับตามรหัสในรายชื่อเลยนะครับจากบนลงล่างวรรณกรรมประเภทต่างๆก็ตามนี้ครับก็คือกวีนิพนธ์เรื่องสั้นนวนิยายบทละครสารคดีนะครับวรรณกรรมเยาวชนนะครับแล้วก็งานไซไฟ วรรณกรรมอิงประวัติศาสตร์วรรณกรรมเชิงสังวาสวรรณกรรมการเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้เชิงสังวาสนี่เป็นวรรณกรรมอีโรติกนะนะครับวรรณกรรมเชิงเชิงกามารมณ์อ่ะนะครับวรรณกรรมที่มันมีเรื่องเพศอยู่อันนี้เป็นตัวอย่างผลงานนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูสักหน่อยละกันตัวอย่างการ present งานนะครับจากห้องอื่นๆเขาก็ใช้เวลาเท่าๆกับพวกเราเนี่ยแหละ
สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราเลือกจะนำเสนอบทละครพูดคำฉันท์เรื่องมัทนาพาธานะคะ ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความลุ่มหลง แล้วก็ความเจ็บร้าวระทมเพราะความรักนะคะ ซึ่งเป็นที่คุ้นเคยกันดีนะคะกับเรื่องนี้ เพราะว่าได้ผ่านการเรียนมาแล้วในมัธยมปลายปีที่ห้านะคะ ค่ะ มัทนาพาธานะคะ หรือเรียกอีกชื่อว่าตำนานรักดอกกุหลาบนะคะ ซึ่งมัทนะแปลว่าความรักค่ะ ส่วนคำว่าพาธาแปลว่าความทุกข์ค่ะ เมื่อรวมกันจะแปลได้ว่าความทุกข์ที่เกิดจากความรักค่ะ ลักษณะคำประพันธ์จะประกอบไปด้วยร้อยแก้ว กาพย์ฉันท์นะคะ ประเภทวรรณกรรมเป็นบทละครพูดคำฉันท์ค่ะ เผยแพร่ในหนังสือเรียนวรรณคดีมัธยมปีที่ห้านะคะ เป็นได้รับวรรณคดีสโมสรให้เป็นยอดบทละครพูดคำฉันท์ค่ะ
ค่ะ ในส่วนของตัวละครนะคะ สุเทพค่ะ เป็นเทพบุตร
ปุ๊บนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เราสามารถไปดูเอาเองย้อนหลังได้เพราะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วว่าคลิปนี้อยู่ตรงไหนนะครับโอเค ก็ภาพรวมก็คือประมาณขึ้นต้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็น่าจะเห็นเห็นเค้าโครงแล้วแหละว่างานชิ้นนี้มันคืออะไรนะครับอันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าวันเรียนวันที่สองเราไปตรงกับวันหยุดฉัตรมงคลเนี่ยแต่เนื่องจากว่าเราไม่มีเวลาเหลือแล้วเพราะนั้นก็ยึดตามวันเดิมนะครับอันนี้เป็นการสรุปการทำงานนะครับการสรุปเนี่ยก็คือสัปดาห์ที่หนึ่งก็คือวันนี้นะครับสัปดาห์ที่สองก็คือครั้งหน้าสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฟังบรรยายนะครับแล้วก็จะมีความรู้พื้นฐานทางวรรณกรรมนะครับแล้วก็จะแจ้งบอกให้ทุกคนจับกลุ่มแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปประชุมเลือกงานกันนะครับไปเลือกงานว่าจะ present วรรณกรรมอะไรนะครับรวมทั้งบอกได้ว่ามันจะมีแบบฝึกหัดที่ต้องทำของใครของมันนะแล้วก็ต้องส่งได้อย่างช้าเนี่ยไม่เกิน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ของวันพุธหน้านะครับพุธที่สี่พคสำหรับสัปดาห์หน้านะครับเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นการ present งานกลุ่มและวรรณกรรมในดวงใจเนี่ยลักษณะของ Presentation ผมก็ได้บอกรายละเอียดไปแล้วนะครับแล้วเรื่องของการเรียงลำดับว่าเรียงยังไงผมก็บอกไปแล้วเช่นกันนะครับสำหรับกลุ่มไหนที่มา present ไม่ทันจริงๆในวันที่สี่พฤษภา ก็ให้ไป present ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาแทนสำหรับกลุ่มที่มา present ทันสี่พฤษภาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องเข้าเรียนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาครับก็คือว่าหยุดว่างปิดคอร์สไปเลยในส่วนของความแตกต่างกันนะครับผมเห็นนักศึกษาบางห้องเนี่ยมีความสับสนระหว่างไอ้งานเดี่ยวกับงานกลุ่มอยู่เข้าใจว่าเออจะต้องไปทำงานแบบฝึกหัดนั้นแบบเดียวหรือว่าไป present อย่างเดียวซึ่งมันไม่ใช่นะมันเป็นคนละชิ้นกันอันแบบฝึกหัดมันเป็นเดี่ยวอันนี้มันเป็นกลุ่มใช่ไหมนะครับและอันนี้ผมก็เลยแยกออกมาให้เห็นชัดๆเลยว่าไอ้สองงานนี้มันต่างกันยังไงซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดซ้ำนะนะครับนักศึกษาก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถย้อนกลับมาดูแผ่นนี้ด้วยตัวเองในภายหลังได้นะครับก็ถือว่าวันที่สี่ครั้งหน้าเนี่ยเป็นวันปิดคอร์สของพวกเราเลยนะครับมีคำถามสงสัยไหมครับถ้ามีใครสงสัยจุดไหนถามได้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปที่เนื้อหาพื้นฐานวรรณกรรมก่อนนะครับในส่วนของคลิปตรงนี้ที่ผมอธิบายไปเนี่ยพอเลิกเรียนไปแล้วเดี๋ยวผมตัดเฉพาะในส่วนตรงนี้ครับในส่วนของรายละเอียดเรื่องงานเนี่ยไปแปะไว้ให้เพื่อให้บางคนที่ไม่ได้มาเข้าเรียนวันนี้หรือว่าไม่ทันได้ฟังเนี่ยได้กลับมาดูย้อนหลังได้นะครับ